อันนี้วิธีการล่องัวมาถ่ายคลิปนะคะทุกคน ซึ่งความสามารถของยายงาก็ล้ำเลิศประเสริฐ เกี่ยวก้า3รอบ4รอบทำให้งัวดิฉันเอ็มไปเลย <laughs>
ดีเด้อแล้ว
ช่วงนี้เราก็จะทำการแสดงนะคะ
รอมันหลาย
เพราะเราได้งัวมาใหม่อันเชื่องช้านะคะ และจะค้ำคูณทำเงินล้านเงินแสนให้เรานะคะ ขณะนี้ยายงาก็พร้อมที่จะสำเร็จในการทำคอนเทนต์นะคะอ้าว ตำแห้งๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตามกันนะ
ขณะนี้ก็หลอกล่อให้วัวกินหญ้าให้อิ่มเป็นที่สำนาราน
เนี่ยอิ่มก่อนอยู่เนี่ย
อย่าให้มันตัวบัด อันโมโหตัวบัด
นี่คือเบื้องหลังในการทำงานถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์นะคะ เจ็บจริงไม่ต้องใช้ stand-in เพราะไม่มีเงินจ้าง
ต้องอดทนต้องอดทนกว่าจะได้แต่ละคลิป
ช่วงนี้ขาดิฉันก็เสียเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่เสร็จโอ๊ยมา <laughs> เอาแม่เอาแม่เอาแม่ ขณะนี้ดิฉันก็จะไปต่อนะคะเอาเร็วๆจอบมันไก่วะเนี่ย
No, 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 no.
มันอันนี้เลยบ่มันโดดเลยบ่
ไปเลย
มึงกิน มึงกระดากูบ่ทันได้พร้อมเลย โอ๊ยมาเอาลูกคืนแม่
เป็นยังไงล่ะวะเนี่ยจ้องแต่สิแกล้งเขาแล้วก็ได้ โดนก็จะของเป็นยังไงแน่มาเนี่ย
เออได้คือว่ะได้